อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เลสเตอร์เตรียมหั่นชื่อเวสลีย์ โฟฟาน่าออกจากทีมสุดสัปดาห์นี้ สาเหตุจากนักเตะเสียสมาธิเรื่องการย้ายทีม เบรนแดน ร็อดเจอร์ ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันการตัดชื่อของเวสลีย์ โฟฟาน่า แนวรับที่มีข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายไปเล่นให้กับเชลซีออกจากทีม ที่จะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ แนวรับวัย 21 ปี เซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมจนถึงปี 2027 เมื่อ 4 เดือนก่อนหน้านี้ แต่การได้รับข้อเสนอจากเชลซีอย่างต่อเนื่องทำให้นักเตะเปลี่ยนใจ และแจ้งกับสโมสรว่าเขาต้องการย้ายทีม โดยมีข้อเสนอจากเชลซีเข้ามาแล้ว 2 ครั้ง แต่ยังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ พร้อมกับการที่นักเตะไม่ต้องการลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์ ซึ่งจะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน ถ้าผู้เล่นไม่มีความพร้อมอย่างเต็มที่ และมุ่งมั่นในการอยากอยู่กับสโมสรหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเหตุผลให้เขาไม่อยู่ในสภาพจิตใจที่ใช่ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพวกเราได้หรอก เราต้องการความมั่นใจว่าทุกคนที่ลงสนาม มีสมาธิอย่างเต็มที่สำหรับทีม เพื่อลงเล่นอย่างสุดความสามารถ ซึ่งผมจะประเมินพวกเขาทุกคนหลังจากจบทุกการซ้อมเสมอ ร็อดเจอร์กล่าว เลสเตอร์ยังคงควานหาชัยชนะไม่เจอใน 2 เกมแรกในฤดูกาลนี้ และพวกเขาจะลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกครั้ง ในเกมที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เลสเตอร์ซิตี้แถลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าตัวเก๋าออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2024 เรียบร้อยแล้ว สัญญาฉบับปัจจุบันของดาวยิงวัย 35 จะหมดลงในซัมเมอร์ปีหน้า ส่วนที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีม โดยเฉพาะข่าวกับแมนยูไนเต็ดที่มีชื่อเข้ามาพัวพันด้วย